ไม่ต้องคอยไปได้ ใครต่อใคร พี่ตรงนี้จอดก่อน ป้าจ๋า หนูเห็นคนเก็บของเก่า2 คนนะคะที่เป็นคน แก่ๆหน่อยนะคะป้ารับซื้อของเก่าเขาใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อป้าก็เข้าบ้านเขาบ่อยสิถ้างั้นอ่ะ
จ้ะ
ขอนั่งคุยหน่อยได้ไหม
ได้จ้ะ
โอเคป้าชื่ออะไรคะ
ซื้อเฟ้อ
ป้าเฟอ
อ่า
แต่ว่า2 คนนี้เขาเดินทุกวันไหมคะป้า
เดินทุกวันเขาไปไกลมากเลย
เดินไกลมาก
เป็นสิบสิบโล
เดินเป็น10 โล
สติเขาไม่ค่อยดีคุยอะไรก็ยิ้มอย่างเดียวได้ตังค์แบงค์20ก็ยิ้มอย่างเดียว
ไม่ตอบ ตังแบงค์ 20ก็ยิ้ม
วันนั้นได้1,300นี่ให้ตังค์เขาแบงค์พันใบหนึ่งให้แบงค์ร้อยสามใบเขาโวยว่าได้ตังค์น้อย
ค่ะ แต่หาว่าให้น้อยแต่ถ้าให้แบงค์20
อ่า เยอะ
โอเค เดี๋ยวจะไปลองดูหน่อยสิ <laughs> พี่คะ เข็นไปไหนอะพี่ เข็นไปข้างหน้าไกลไหม ไกลเหรอ เข็นมาจากไหนอะคะ มาจากข้างหลังเราไปข้างหน้า เดี๋ยวหนูตามไปได้ไหม <laughs> เดี๋ยวขอขับรถตามไปดูหน่อยนะคะโอเคค่ะ พี่คะ เข็นมาจากไหนอะคะพี่สวัสดีค่ะ
สองอย่างเนี่ย
อ๋ออยู่ตรงคลองช้างเข็นมากี่โลแล้วคะ
ครึ่งโล
พี่เป็นเพื่อนกันเหรอคะ
อยู่ไกล
เดี๋ยวขอตามไปดูหน่อยนะคะโอเคค่ะ เกียร์ยิ้มอย่างเดียวเลยนะ อันนี้คือบ้านที่นอนทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวันเลย
สวัสดีค่ะแม่บ้านหลังนี้อยู่กันกี่คนจ๊ะ
สี่คนมาทางแม่
4 คนทั้งแม่อันนี้ใคร
ลูก
ลูกชายชื่ออะไรคะ
ที่อ่อง
พี่อ๋อง
ครับ
อีกคนนึง
มันชื่อตี
พี่ตี
สีบ้าน
คน
พี่ตีที่เขาไม่พูดใช่ไหมคะ
บ้านไง
ครับ
แล้วก็อีกคนนึง อ๋อนี่คือพี่ชายคนโตเหรอคะ
จ้าจ้าจ้า
แม่
จ้า
อยู่กันเนี่ยอายุ3 คนรวมกัน500แล้ว4 คนรวมกัน500พอดี
เออ
นี่ก็นับไม่หยุดเลย อันนี้ก็ใส่ไม่หยุดเลยอันนี้ตังค์ทั้งนั้นนะ
ฮะ
อันนี้คือตังค์ทั้งนั้นที่พี่อ๋องกับพี่ตีหามา
อ่า
ก็คือพอเสร็จแล้วเนี่ยจะมี ป้าเฟ้อมารับ
จ้ะ
ครั้งหนึ่งเท่าไหร่จ๊ะ
มันแล้วแต่ห้องอ่ะมากน้อยอ่ะ
มากสุดเท่าไหร่จ๊ะ
นะ ที่2,000 กว่าบาทอะไรเงี้
2,000 ก็มีกี่วันได้ 2,000พี่อ๋อง
ยสาก็มี เป็นเดือนจะมา
เป็นเดือนเหรอเก็บเป็นเดือนเลยเหรอพี่อ๋องเรียกเขามาเอาทีได้2,000
เออ อ่า
โอ้ยเดินตั้งแต่8 โมงยัน4 โมงนะ ไหนดูที่เท้ายังอยู่ปะนะ พี่ตีอายุเท่าไหร่แม่
อายุเท่าไรผมจะไม่รู้จะลืมบัตร
ลืมแล้วเหรอ
ลืม
แล้วแม่อายุเท่าไหร่
เป็น เราเจ็ดอยู่นี่ เจ็ด
แม่ก็ลืม
จ้ะ
แล้วลูกชายคนโตอายุเท่าไหร่ ลืม พี่หยองอายุเท่าไหร่
ไม่รู้
ลืม พี่ตีไม่ออกมาแม่
เอ้ยออกมาลูก
แล้วหนูขอขึ้นได้ไหมแม่
ได้
ขอขึ้นหน่อยนะ โอเค อ๋อเวลานอนก็คือนอนอย่างนี้ ก็เป็น เรือนแบบว่าตอกเองทำเอง ห้องน้ำอยู่ไหนจ๊ะ
น้ำไหน
อ๋อห้องน้ำเวลาจะเข้าห้องน้ำเดินไปอย่างนี้เหรอแม่ อันนี้ก็คือห้องน้ำ มีบางอันมันจะตกไหมเนี่ยแม่
แล้วอ่ะ ไม่เดินจะตกอ่ะ
แม่เดินก็ไม่ตกเหรอ แต่ว่าหนูเดินน่าจะตกนะแม่ <laughs> แม่จ๋าแล้วบ้านมันเก่าอย่างเงี้ยอยากเปลี่ยนที่อยู่ไหม
ก็อยากเหมือนกัน
เนาะเพราะว่าหนูกลัวตกบ้านนะมีแต่คนแก่แล้วถ้าจะให้ย้ายจากที่นี่อยู่ที่อื่นไปไหม
ไม่ไป
นี่ไปอยู่แบบใหญ่เลยนะมีสระว่ายน้ำ
เอา
<laughs> อ้าวถ้าเกิดไม่ไปเดี๋ยวทำให้ใหม่เอาไหม <laughs> โอเค ตามใจ ตามใจจัดให้พี่ตีเอาเปล่า นี่ยิ้มหวานพี่ตีเอาเปล่า <laughs> นี่ให้พี่ตีเลือกตังค์ ระหว่าง มือนี้กับมือนี้พี่ตีเอาอันไหน เอาอันนี้ <laughs> ทำไมอะอันนี้มันเยอะหรอ ชี้ก็เอาไป <laughs> โอ้ดีใจยิ้มหวานแล้วค่ะพี่ค่ะค่ะค่ะ อันนี้มีแจก <laughs> ดีใจสุดแล้วพี่ตีอะดูดิน่ะโอ้โหจับเงินก้อน <laughs> ให้ย้ายก็ไม่ย้ายนะ น่ารักเนาะ พี่ ยังไปไม่ถึงไหนเลยอะขับรถผ่าน พี่เขาเก็บของเก่าแล้วพอมานั่งคุยน่ารักมากเลยขยันนะอยู่กันตามภาษาอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ว่าเขาอยู่กันตามลำพังจะอันตรายไงละบ้านเก่าใช่เอาเป็นบ้านเอาเป็นบ้านเอาเป็นบ้านแล้วก็ลากมาเลยแล้วก็ขอห้องน้ำดีๆอะค่ะความเป็นอยู่ดีๆแต่ว่าเหมือนเดิมค่ะด่วนเดี๋ยวหนูพักก่อนวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูรอ เดี๋ยวรออยู่ที่นี่แหละค่ะเอาเคสนี้ก่อน มาเลยนะคะโอเคโอเค ใครเป็นคนให้ที่เขาอยู่อ่ะ พี่เป็นคนเจ้าของที่เหรอโอ้ค่อยสบายใจหน่อยกลัวโดนไล่
ไม่ค่ะ
ไม่ไล่ใช่ปะ
ไม่ไล่
เดี๋ยวขอฝากวางเลยนะ
จ้ะ
เผื่อข้างหลังแกจะได้ไปใส่ขยะ
จ้ะ
ที่แกเก็บมาไงไม่ต้องนอนกับขยะ
จ้ะ จ้ะ
แล้ว3คนนี่แกเป็นผิดปกติคนเดียวไหมหรือว่าเป็นกันหมด
เป็นสามคน
เป็นทั้ง3คนคือผิดปกติทั้ง3คน
ทางสมองทั้งสามคน
อ๋อทางสมองทั้ง3คนโอเคหนูก็เพิ่งทราบเพราะว่าเมื่อวานหนูมาทีแล้ว หนูว่าถามแกแต่ว่าไม่มีคำตอบว่าเป็นอะไรเข็นรถเข็นอะไรเคยหลงกันไหมพี่
หลงตอนใหม่ๆอ่ะที่มาอยู่ใหม่ๆอ่ะ
จ้ะ
ยังจำเส้นทางไม่ได้
จ้ะ
ก็ต้องออกหาตามกันอีก ตามจนเจอแล้วก็เอากลับบ้าน
เจอกี่โมง
2 ทุ่มได้ไหม
อ๋อคือมืดมากนะ
ใช่
มืดตึ๊บแล้วนะ
ใช่ตามหา
แล้วอย่างนี้แกเก็บของเก็บอะไรได้เคยมีของมีค่าไหมคะ
เคยค่ะเคยได้โทรศัพท์อะไรเงี้ยก็เคยได้
หรอแล้วแกทำไงอ่ะ
ก็เขาโทรมาก็มันรับแล้วมันพูดไม่เป็นก็เดินมาหาเราเนี่ย
ใครพี่ตีหรือพี่อ่อง
น่ะ พี่อ่อง
พี่อ่องเดินเก็บโทรศัพท์ได้
เราก็คุยกับเจ้าของโทรศัพท์เขาก็บอกว่า โทรศัพท์เนี่ยเขาว่าได้ตกแล้วอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเขาก็มาขอคืนแล้วก็มีน้ำสินน้ำใจให้
ยิ้มอีกแล้ว เหมือนเดิมพวกเราไป นั่นไงมาแล้ว มาเลยค่ะ ยังใหญ่ หลังใหญ่กว่าบ้านแม่กูอีก นี่ทำส้วมพอไหมทำส้วมได้ไหม อันนี้ทำส้วมได้แล้วข้างหน้ารถผ่านได้เปล่า ถ้าได้โอเคปากหลักเลย
แสดงว่าเราใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
ไปเสร็จแล้ว
กูจะได้ไปต่อเลยใช่ไหม
ไป
ไปต่อนะ
เสร็จนี้ก็ไปต่อไง
จ้าจ้า
พี่สดพี่ตี พี่อ๋องแม่ นี่ลงมาลงมาลงมา จะให้ดูอะไร พี่ตีใส่แมสใส่แมส อ่ะไปพวกเราให้ดูอะไรนั่น บ้านใหม่ เดี๋ยวหลังเนี้ยเก็บขยะ แล้วหลังนั้นอะนอน ไปดูกัน อันนี้ดีใจป่ะ เอาดีใจแล้วนะโอเค เอาแบงค์สีเขียวหรือเอาบ้าน เอาแบงค์เรียบร้อยกูเสียแบงค์อีกแล้วบ้านไม่เอาอีกแล้วเอาตังค์ให้แถมบ้านด้วย แถมบ้านด้วยนะเอานอนบ้านนะยังไม่จบยังไม่จบ นั่นแน่คันใหม่ รถของใครพังจ๊ะ พี่ตี รถพี่ตีคันใหม่ เชิญจ้า พี่ตีอยู่ป่ะยังอยู่ป่ะ พี่ตีอยู่ป่ะอยู่นะเชิญจ้า รถคันใหม่จ้ารถกับแบงค์20เอาอะไรแบงค์สีเขียวนี่ <laughs> เอาสองอย่างเลยเหรอเอาสองอย่างให้สองอย่างเข็นเข้าบ้านไปเลยจ้ะ เหลือเก็บอะไรอีก
เก็บรายละเอียดสีแล้วก็มีระเบียงด้านหน้า
ก็เก็บเงิน เก็บรายละเอียดแล้วก็เก็บเงินใช่ป่ะอะไรพี่ทำไปเลยเอาตังค์มา
ทั้งหมดก็240,000
โอ้โหท่องมาเลยนะ อันเมมมาเหรอ
ใช่ครับ
โอเค240 ใบ
240
ขอบคุณจ้าตอกแน่นๆนะจ๊ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ